การเดินท่อ การเดินท่อสารทำความเย็น ในเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนจะมี2ท่อที่เป็นเส้นทางของสารทำความเย็น ได้แก่ ท่อสารทำความเย็นเหลว หรือ Liquid Line เป็นทางเดินของสารทำความเย็นจากชุดคอยร้อนไปยังชุดคอยเย็น ซึ่งสารทำความเย็นที่ไหลผ่านจะอยู่ในสถานะของเหลวที่มีความดันและอุณหภูมิสูง ท่อทางดูด หรือ Suction Line เป็นทางเดินของสารทำความเย็นจากชุดคอยเย็นไปยังคอยร้อน ซึ่งสารทำความเย็นที่ไหลผ่านจะอยู่ในสถานะไอที่มีความดันและอุณหภูมิต่ำ การออกแบบและติดตั้งท่อสารความเย็นเหลว การออกแบบและติดตั้งท่อสารความเย็นเหลวให้ยึดหลักการต่อไปนี้ 1. ห้ามติดตั้งชุดคอยเย็นสูงกว่าชุดคอยร้อนเกินกว่า 25 ฟุต หรือ 7.5 เมตร เนื่องจากความสูงที่แตกต่างของของเหลวทำให้สารความเย็นเหลวเดือดกลายเป็นไอ ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องลดลง 2. ต้องเลือกเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อให้มีความกว้างสอดคล้องกับความยาวของท่อที่เพิ่มขึ้น 3. อย่าให้ท่อสารทำความเย็นเหลวถูกแดดส่องโดยตรง เพราะจะส่งผลให้สารเกิดการเดือดกลายเป็นไอได้ ควรใช้เทปพันคลุมตลอดท่อ การออกแบบและติดตั้งท่อทางดูด การออกแบบและติดตั้งท่อทางดูด ให้ยึดหลักการต่อไปนี้ 1. ขนาดท่อทางดูดต้องมีความกว้างพอ เพื่อให้คอมเพรสเซอร์ดูดไอสารทำความเย็นได้ดี โดยต้องมีขนาดความกว้างที่สัมพันธ์กับความยาว โดยมีมาตรฐานกำหนดไว้ 2. ถ้าตำแหน่งติดตั้งของชุดคอยเย็นอยู่สูงกว่าชุดคอยร้อน จะต้องติดตั้งท่อทางดูดตามแนวนอน ให้ลาดเอียงไม่น้อยกว่า 1/2 นิ้ว ต่อระยะของท่อทุกๆ 10 ฟุต 3. ถ้าตำแหน่งติดตั้งของชุดคอยร้อน สูงกว่าชุดคอยเย็นเกิน 8 ฟุต ต้องติดตั้งอุปกรณ์กักเก็บน้ำมัน ชนิด P-trap ที่ด้านล่างของท่อดูด 4. ถ้าตำแหน่งติดตั้งของชุดคอยร้อน สูงกว่าชุดคอยเย็นเกิน 25 ฟุต ทุกๆ 25 ฟุต ช่องท่อทางดูดจะต้องติดตั้งอุปกรณ์กักเก็บน้ำมัน ชนิด S-Trap 5. ควรเติมน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์เพิ่มเติม เมื่อติดตั้งคอยเย็นห่างจากคอยร้อนเกินกว่าที่ทางบริษัทกำหนด โดยเติมน้ำมันหล่อลื่น 9 ซีซี ต่อความยาวที่เพิ่มขึ้น 1 ฟุต 6. ควรติดตั้ง Invert Trap ในกรณีที่ติดตั้งคอยเย็นในระดับเดียวกับคอยร้อนหรือสูงกว่า การเดินท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งควรลาดเอียงไปด้านนอกเพื่อให้น้ำไหลออกสะดวกโดยลาดเอียงในอัตราส่วนอย่างน้อย 1:50 ท่อน้ำทิ้งไม่ควรมีท่อดักน้ำหลีกเลี่ยงการนำปลายท่อจุ่มลงในน้ำส่วนที่อยู่ในห้องควรหุ้มท่อด้วยเทปพลาสติกเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฝ้าเพดาน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะต้องทดสอบการรั่วไหลของน้ำโดยใช้กาน้ำราดลงในถาดน้ำทิ้งของชุดคอยเย็น